5. นิสัยของคนโง่ที่คนฉลาดไม่ทำ ไม่ว่าเราจะอยู่ในยุคสมัยไหนโลกจะพัฒนาไปมากเพียงใด นิสัยก็ยังเป็นสิ่งที่แบ่งคนออกจากกันอย่างชัดเจน คนฉลาดไม่ใช่แค่มี IQ สูงหรือเก่งในวิชาเรียน แต่คือคนที่รู้จักวิเคราะห์รู้จักเรียนรู้และรู้จักเปลี่ยนแปลง ในทางกลับกันคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่ผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็คือคนที่กำลังโง่ ในแบบที่ไม่รู้ตัว 1. ดื้อรั้นยึดติดความคิดตัวเองสุดขั้ว ฉันไม่ผิด คือวลีที่คนโง่ใช้บ่อยที่สุด คนโง่มักมีนิสัยดื้อหัวชนฝาไม่ฟังใครไม่รับฟังมุมมองอื่นแม้ จะได้รับคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ก็ตามพวกเขามักรู้สึกว่าตัวเองรู้ดีที่สุด และความคิดตัวเองถูกเสมอ ตัวอย่างพฤติกรรม โต้แย้งทุกคำพูดที่ขัดใจ ไม่ฟังแม้แต่คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ปฏิเสธทุกการเปลี่ยนแปลง คนฉลาดทำตรงกันข้าม พวกเขารับฟังอย่างเปิดใจพร้อมยอมรับว่า ตัวเองอาจยังไม่รู้ทุกอย่าง การเรียนรู้ของคนฉลาดจึงไม่หยุด และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาก้าวหน้าเร็วกว่าคนดื้อ 2. เอาอารมณ์นำเหตุผล โกรธง่ายเสียสติไวตัดสินใจด้วยความรู้สึกมากกว่าสมอง คนโง่มักปล่อยให้ความโกรธความอิจฉา หรือความกลัวมาควบคุมการตัดสินใจพวกเขาอาจด่ากราด เพราะความหงุดหงิดลาออก เพราะโดนตำหนิหรือทุบโต๊ะใส่ลูกค้า เพราะอารมณ์ไม่ดีทั้งหมดนี้คือการพังอนาคตด้วยน้ำมือของตนเอง พฤติกรรมแบบนี้มักพบในคนที่ ไม่มีการจัดการอารมณ์ ใช้อารมณ์ตอบโต้คนรอบข้าง เสียเวลาชีวิตกับความรู้สึกด้านลบ คนฉลาดทำตรงกันข้าม พวกเขารู้ว่าอารมณ์คือสิ่งไม่ถาวรการตอบสนองด้วยความนิ่ง และมีเหตุผลทำให้พวกเขาไม่เสียตัวตน และยังคงควบคุมสถานการณ์ได้ในทุกความกดดัน 3. พูดมากกว่าทำ ปากเก่งแต่มือไม่เคยลงมือ คนโง่จำนวนมากชอบพูดโอ้อวดพูดถึงแผนการใหญ่โตพูดว่า ตนจะทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งเดียวที่ยังอยู่คือคำพูดเดิมๆ ตัวอย่างที่ชัดเจน บอกว่าจะเริ่มธุรกิจแต่ไม่เคยลงมือสักที บอกจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ทำเหมือนเดิมทุกวัน อ้างทุกอย่างยกเว้นความรับผิดชอบของตัวเอง คนฉลาดทำตรงกันข้าม เขาอาจไม่พูดเยอะแต่เขาทำจริง ล้มจริง ลุกจริง และเรียนรู้จริงทุกอย่างเกิดจากการลงมือไม่ใช่แค่ลงปาก 4. ไม่รับผิดชอบชีวิตตัวเอง เพราะพ่อแม่ไม่สนับสนุน เพราะสังคมไม่ยุติธรรม เพราะดวงไม่ดี คนโง่จะมีเหตุผลมากมายเพื่อโทษคนอื่น ไม่ว่าชีวิตจะพังเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะเขาแน่นอน เขาไม่เคยมองกระจกไม่เคยถามว่า ตัวฉันพลาดตรงไหน พวกเขาคิดว่าตนคือเหยื่อ และรอใครสักคนมาช่วยทั้งที่คนฉลาดรู้ว่า ไม่มีใครช่วยคุณได้จริงถ้าคุณไม่ช่วยตัวเอง ตัวอย่างพฤติกรรม ไม่กล้าตัดสินใจเพราะกลัวรับผลที่ตามมา ใช้เวลาหาคนผิดมากกว่าหาทางแก้ ใช้ชีวิตแบบลอยไปตามน้ำไม่วางแผนอนาคต คนฉลาดทำตรงกันข้าม เขาแบกชีวิตตัวเองไว้เต็มสองบ่าแม้จะมีปัญหาเขาก็หาทางออกไม่ใช่หาข้อแก้ตัวและแม้จะล้มก็ยังลุกขึ้นด้วยสองมือของตัวเอง 5. ไม่เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ทำแบบนี้มาตลอด มันก็โอเคอยู่แล้ว จะไปเรียนรู้ทำไม คนโง่มักยึดติดกับความเคยชิน เพราะสบายกว่า เพราะไม่อยากลำบากสมองพวกเขาอาจใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ โดยไม่เคยอ่านหนังสือใหม่ ไม่เคยเรียนรู้ทักษะใหม่ และไม่เคยตั้งคำถามกับโลก ผลลัพธ์คือ ตกงานง่ายเพราะโลกเปลี่ยนเร็วกว่าความรู้ที่มี ไม่มีทักษะใหม่เพื่อโอกาสใหม่ อยู่แบบวนลูปเดิมซ้ำๆ คนฉลาดทำตรงกันข้าม แม้จะประสบความสำเร็จแต่ยังเรียนรู้ต่อเนื่องพวกเขาเข้าใจว่า ความรู้คือทรัพย์สินที่ขโมยไม่ได้ และยิ่งเรียนรู้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เปรียบในสนามชีวิต สรุป คนโง่ไม่ใช่คนไม่มีสมองแต่คือคนที่ไม่ยอมใช้สมองให้เต็มศักยภาพ คนฉลาดไม่ใช่คนที่รู้มากที่สุด แต่คือคนที่รู้ว่าอะไรควรทำและกล้าทำมัน พวกเขากล้าที่จะฟังกล้าที่จะเปลี่ยนกล้าที่จะเริ่มใหม่ และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง ถ้าคุณอยากเป็นคนฉลาด เลิกดื้อ หยุดใช้อารมณ์ ลงมือให้มากกว่าพูด รับผิดชอบชีวิตตัวเอง และเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะความโง่ไม่ได้อยู่ใน DNA แต่อยู่ในนิสัยที่เลือกทำซ้ำทุกวัน และความฉลาดก็เป็นนิสัยเช่นกัน เพียงคุณกล้าฝึกมัน ทุกวัน